นี่อันนี้ ดูสิ ทุ่งฟาง คอสมอส แล้วนู่นภูเขา สวยจริงๆนี่เราจองไว้แล้วนะจองไว้แล้วปีหน้า ปีหน้าเนี่ยซากุระตรงนี้มันจะบานฟูเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้เรามาช้าเกินไปละ ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูซากุระหรือว่านางพญาเสือโคร่งแต่เราก็ได้มา ชม ดอกไม้ ชนิดอื่นๆที่มันสวยมากจริงๆเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ คุ้มค่าขึ้นมาสูงมาก นี่จ้า ดอกคอสมอสค่ะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าดอกคอสมอสนะคราวที่แล้วเราไปนอนพักที่ หมู่บ้านกินวิวเราไม่รู้ว่ามันดอกอะไรพอดีวันนี้เรามาที่ บ้านไร่สายหมอก เขาบอกเราว่าคือเนี่ยนี่คือ ดอกคอสมอส สวยมากจ้า โอ้โห ไล่เขา ดูนู่น ดูนู่นภูเขา ภูเขาเป็นลูกๆเลยค่ะนู่น โอ้โห สวยสุดๆ สวยสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ น่าสู้แดด เปิดหมวกไม่ได้เลยค่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะ
ห้าสิบหกสิบบาท
น้องเขาใจดีเขาไม่ได้เก็บค่าเข้าชมเราแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวปีหน้า
แหม
เดี๋ยวปีหน้าจองแล้วอืม
เดี๋ยวถ้าหนูลืมนี่ต้องโทรมาย้ำหนูนะคะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วง
เออ
พอดีนะ
ค่ะ
ได้อะไรไปเหมือนติ๊กใช่ไหม
ฮะ
เหมือนติ๊กใช่ไหมมันกับไอ้นี่เหรอ
มันอย่างเดียว
ไม่เอา เหรอเออมันนั่นแหละ
เดี๋ยวไปซื้อข้าง
อร่อยแต่ว่า
ของกินก็หมดเลย
ล่างอีก
เออไปไปไป
เขากางเต็นท์เยอะ วันนี้ที่กางตั้งแปดหลังอ่ะ
กระจายรายได้กันไป ไปแล้วนะน้อง
ค่ะค่ะโชคดีค่ะ
จ้า จ้าโอเค นี่เราก็ เดี๋ยวพาไปที่วัดป่า ภูหินร่องกล้าต่อไป ข้างบนเขาก็มีบรรเลง นี่เอาไว้ไหนทางนู้นเหรอ
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคกลับละ